สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ฮานอยรวมนะครับผม ของวันที่ ของวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นการปล่อยต่อ ไปเลยนะครับผมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเช่นเคยครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีความโชคดี มีโชคมีลาภ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอให้โชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ <coughs> ฮานอยรวมวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้แปดกับเอ่อเก้ากับแปดนะเอ่อเก้ากับเจ็ดนะครับผม เก้ากับเจ็ด ก็ผลปรากฏว่านะครับผม เข้ารูดเก้า หนึ่งครั้ง เข้ารูดเจ็ด หนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปทั้งสองตัว ส่วนคู่วินนะครับผมวางไว้หกตัวนะครับผม วางไว้หกตัว ไม่มาหนึ่งตัวนะครับ ไม่มาคือเลขห้า นะครับผม มาดูครับผมผลนะครับผม ผลที่ออกออกอะไรนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมผลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่แปด นะครับผม เข้าไปที่รูดแปดครับ เข้าไปที่รูดสี่ครับ ล่างนะครับ เข้าไปที่รูดแปดล่างครับผม เข้าคู่เจาะ แปดสี่นะครับผม สามเด้งนะครับผม กาชาดครับผมผลที่ออกหกแปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับผม <coughs> เข้าไปที่ รูดแปดบนครับ เข้าไปที่รูดหนึ่ง บนครับ เข้าไปตัวเจาะบนครับ แปดหนึ่ง เข้าไปที่รูดหนึ่งล่างครับ เข้าไปที่รูดแปด ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ หนึ่งแปดล่างครับ หกเด้งนะครับผม หกเด้ง หกเด้งนะครับ พิเศษครับผมผลที่ออกแปดสามสาม เก้าหก นะครับ เข้าไปที่รูดเก้าครับ หนึ่งเด้งครับผม ฮานอยปกติครับ ผลที่ออกสี่สี่สามศูนย์สี่ เข้าไปที่รูดสี่ บนครับ เข้าไปที่รูดสี่ ล่างครับ สองเด้งนะครับ วี พี ครับผมผลที่ออก สามสามเจ็ดหกศูนย์ เข้าไปที่รูดเจ็ด บนครับ หนึ่งเด้งนะครับผม นะครับ สามเก้าสิบ สิบสองสิบสามเด้งนะครับ สิบสามเด้งลบออก ห้าเด้งนะครับผม เรามีนะครับผมแนวโน้มว่าจะมีกำไรอยู่แปด แปดครั้งนะครับแปดเด้ง หนึ่งถึงแปดคือผลกำไรนะครับในเมื่อวานนี้นะครับ นะครับผม สถิติก็ยังคงเข้าดีอยู่นะครับผมยังคงเข้าดี นะครับตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับ เลขราชทำขึ้นมานะครับ เป็นแนวทางนะครับของหุ้นทั้งวันนะครับผมหุ้นทั้งวัน และสองตัวนี้นะครับผม นะครับใช้รูดได้ทั้งวันนะครับ ส่วนจะมาตัวไหนชอบแบบไหนนะครับผม ขอ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม นะครับ นะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ ฮานอยอาเซียนนะครับผมรู้สึกจะเข้าทุกวันนะครับผมลองดูนะครับ นะครับผม ถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับผม ฟรีนะครับผมชื่อ ชื่อกลุ่มนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเล็กนครานะครับผม เล็กนครา นะครับผม สรุปครับผม ก็เข้าคู่เจาะไปสามคู่นะครับ สี่แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด นะครับ เข้ารูดเก้านะครับหนึ่งครั้งเข้ารูดเจ็ด หนึ่งครั้งนะครับผม นะครับนี่คือสรุปนะครับ นะครับ มาดูต่อครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้นะครับของวันที่ นะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้สี่กับสามนะครับสี่กับสาม คู่วินครับผม สี่สาม แปดหก ศูนย์หนึ่ง สี่สาม แปดหก ศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อนำมาวินแล้วได้คู่เจาะสิบห้าคู่ดังนี้ครับ สี่สาม สี่แปด สี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามแปด สามหก สามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับ แปดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์ครับ ตัวรูดสามกับสี่นี้นะครับผม สามารถนำไปใช้นะครับใช้งานได้ หุ้นตลอดวันนะครับ ตามแล้วแต่ที่ เอฟ ซี ชอบไม่ชอบนะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นก่อน อาจารย์สำนักท่านใดก็ตามแต่นะครับผมที่ท่านให้นะครับแนวทางเกี่ยวกับหุ้นทั้งวันนะครับ นะครับที่ท่านเจาะจงไปว่าหุ้นอะไรอะไรอะไรต่างๆนานาว่ามันมีตัวเลข สามกับสี่นี้ไหมนะครับผม ส่วนคู่เจาะนี้นะครับไปดูตัวรูดนี้ก่อนนะครับถ้ามีแล้วก็หันมาดูตัวคู่เจาะนี้นะครับนำไปใช้งาน นะครับ นะครับผม ยืนยันครับผมเลขนาคราชเองก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ เป็นแนวทางนะครับสูตรออกมาแบบนี้ก็เสนอแนะแบบนี้นะครับผม นะครับ นะครับผม <coughs> ก็นะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่า นะครับเลขราชทำแบบนี้ไว้ให้ดูนะครับปกติเราจะทำหน้าเดียวนะครับ นะครับนี่ทำเป็นสอง สองวันซ้อนให้ดูนะครับว่า ผลมันออกแบบไหนนะครับให้ดูด้วยความชัดเจนนะครับผม เพราะนั้นนะครับฮานอยรวมนี่ครับผมจะเข้าทุกวันนะครับจะเห็นว่าเข้าทุกวันนะครับ วิธีการนะครับก็แนะนำไปแล้วในส่วนที่เลขราชอธิบาย ก็ไปมิกรวมกับความเข้าใจของ เอฟ ซี ที่มีอยู่นะครับผมทำสถิติไว้นะครับ การทำสถิติไว้นะครับผม ลดอัตราความเสี่ยงนะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภนะครับ ใน YouTube มันมันพูดอะไรมากไม่ค่อยได้ครับผมนะครับ เลขราชจึงทำนะครับผมจึงทำจึงทำจัดตั้งนะครับลายกลุ่มขึ้นมานะครับลายกลุ่มขึ้นมานะครับชื่อว่าเล็กนครานะครับผม ให้ตัวน้อยนะครับให้ตัวน้อย เข้าไปได้ฟรีนะครับผมไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เจตนานะครับผมของเลขนาคราชนะครับตั้งกลุ่มชื่อว่าเล็กนาคราขึ้นมานี้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้คนรากหญ้า นะครับผม นะครับเพราะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีการเงินก็หายากนะครับผม ก็เลยนะครับผม เลขราชใช้ชื่อนะ พญานาคเลขนาคราชนะครับหรือองค์พญานาคมาทำเป็นตัวเลขให้ ให้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้ามีโชคมีลาภ นะครับก็นำไปกินไปใช้จ่ายในครอบครัวเลี้ยงดูตนและบุตรหลานแล้วครอบครัวแล้วก็ แบ่งไปทำบุญทำทานนะครับสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลและแผ่บุญให้กับ เหล่าพญานาคด้วยครับผม นะครับผม เจตนาก็มีตามนี้จริงนะครับผม ตามที่ได้เห็นเลขนาคราชพูดในคลิปครับขอทุกท่านมีความโชคดี รวยๆนั่นแหละครับผมคือสาเหตุนะครับ ทีนี้นะครับถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับผม ทักเข้ามาเลยนะครับผม ให้แนวทางครับตัวเน้นนะครับผมในกลุ่มก็นะครับยังน้อยอยู่ยังไม่เต็มนะครับผม ก็นะครับคงจะต้องผ่านการคัดสรรจาก เนี่ยครับผม องค์นี้แหละครับเพราะว่าให้ตัวเลขน้อยนะครับผม นะครับพอพอเป็นค่าอาหารค่ากับข้าว ใช้จ่ายในครอบครัวโดยไม่ต้องควักทุนนะครับผม ไม่ต้องควักทุนเก่านะครับใช้ตัวนี้เป็นค่ากับข้าวค่าอาหารค่าเลี้ยงดูบุตรหลานค่าไปโรงเรียนนะครับผม เอาละครับผมท้ายนี้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี นะครับผมรวยรวยรวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ